พอดูในสภาพ โรงงานนะฮะก็ พื้นที่ผิวเนี่ยมันค่อนข้าง วิ่งได้นะครับ ไม่ติดปัญหาเลยนะฮะอันนี้ ค่อนข้างดี
浪奔浪流，万里。
สวัสดีครับวันนี้ TSR ของเรานะครับก็มาพบกับการทดสอบภาคสนามนะครับ สุดโหดของเราเลยนะฮะตอนนี้ต้องขอบพระคุณสถานที่นะครับจากข้าวหงทองด้วยนะครับ ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะครับจากคลาส MBA ของเรานะครับที่ IESA นะครับที่อนุเคราะห์นะครับให้ผมและน้องๆทีมงานนะครับมาทำการทดสอบ payload ของหุ่นยนต์นะครับที่น้ำหนักประมาณ 300 กว่าโล ซึ่งที่เราจะเห็นเนี่ยนะครับกระสอบข้าวตรงนี้ไซส์ 1 กระสอบเนี่ยนะครับน้ำหนักถึง 40 กิโลด้วยกันนะครับตอนนี้เราลองมานับกันดูแบบช้าๆว่ามันมีกี่กระสอบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 กระสอบกระสอบละ 40 แปลว่า 320 กิโลกรัมนะครับทดสอบกับตัว Drive ของเราชุดหุ่นยนต์ตัวนี้ของเราที่เราจะใช้ในการอบรมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเดี๋ยวน้องเอิร์ธจะลองบังคับดูว่า หุ่นยนต์วิ่งได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวลองดูได้เลยครับ
ความเร็วต่ำๆครับเพื่อความปลอดภัย
โอเค อันนี้ลองดูสภาพ ผิวนะฮะขรุขระก็ยังไปได้อยู่นะฮะ ทางเรียบเราไม่มีปัญหาเลย ดูสภาพผิวว่ามันไปได้ไหม ถ่ายไว้ นะครับ ก็ไปได้ตามปกตินะครับ สภาพอาจจะมีเนินขึ้นเนินอะไรอย่างนี้ได้นะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สถานที่นะครับโกดังดีๆแบบนี้จากพี่ข้าวหงทองของเรานะครับ พี่หนุ่มนะครับ สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะที่ให้เรามาใช้สถานที่ พอดูในสภาพ โรงงานนะฮะก็ พื้นที่ผิวเนี่ยมันค่อนข้าง วิ่งได้นะครับ ไม่ติดปัญหาเลยนะฮะอันนี้ ค่อนข้างดี นะครับ อันนี้ความเร็วสูงสุดด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.8 เนาะ โอเคครับ <coughs> โอเคสำหรับวันนี้การทดสอบก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขัดไปยัง